ก็ ประกันสังคมเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยกองทุนประกันสังคมก็ได้ใช้เงินกว่า เจ็ดพัน ล้านนะคะในการเข้าซื้อตึกสำนักงานใหญ่แห่งหนึ่งซึ่งตอนนี้ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วแหละเนาะว่ามันคือแห่งไหนนะคะ ก็ อยู่ในย่านพระรามเก้านะคะแล้วตึกนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ใช่ตึกที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆนะคะมันเป็นตึกที่ในอดีตเนี่ย
มีวันใด ที่ฉันไม่จดจำ คำว่ารักยังจำได้อยู่เสมอ หลับตาทุกครั้งยังเจอเธออยู่ตรงนี้ ความเข้ม คำว่ารักมันกลายเป็นฝุ่นไปแล้ว
มันกลายเป็นฝุ่นไปแล้ ว
อะไรที่หวัง
อะไรที่หวัง ก็พังไป
ก็พัง ไปตั้งนานแล้ว
ตั้งนานแล้ว
แต่ชีวิตไม่รู้ทำไม มันยังคงค้างคาใจ ไม่มีวันใด ที่ฉันไม่จดจำ คำว่ารักยังจำได้อยู่เสมอ หลับตาทุกครั้งยังเจอเธออยู่ตรงนี้ ความเข้ม
ในช่วงต้มต้มยำกุ้งเนี่ยมันเคยเป็นตึกร้างมาก่อนนะคะเป็นตึกร้างแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีบริษัทที่เข้าไปซื้อตึกเราตึกนี้ renovate แล้วก็ ราวกับว่ามันประจวบเหมาะพอดีพอดีพอดีพอเหมาะพอเจาะเหลือเกินหลังจาก renovate เสร็จเนี่ยกองทุนประกันสังคม นะคะมีการปรับแก้นะคะระเบียบต่างๆนู่นนี่นั่นนะคะแล้วก็มีการทำการศึกษาแล้วก็เป็นที่มาของการเอ่อ ลงทุนตัดสินใจลงทุนเนาะซึ่งตึกแห่งนี้เนี่ยนะคะในช่วงปลายปลายปีหกห้าที่ตัดสินใจซื้อมาเนี่ยต้องบอกว่า อัตราการอัตราการเข้าเข้าทำกำไรหรืออัตราการเช่าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองก็คือทั้งตึก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีคนเข้ามาเช่าประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะและ ก่อนที่จะมีจะมีการซื้อตึกนี้เนี่ยตัดสินใจซื้อตึกนี้หรือลงทุนในตึกนี้เนี่ยก็ได้มีการนะคะทำเรียกว่าทำแผนคือก่อนที่เขาจะลงลงลงทุนอะไรเนี่ยมันจะต้องมีการทำแผนเนาะซึ่งแผนนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามัน
ตึกชื่ออะไรครับผมอ่านไม่ออกครับผม
มันมันสวยหรูเกินจริงมากๆนะคะซึ่งกล่าวว่า
อะไรเนี่ยสกายอะไรเนี่ย
ผลตอบแทนที่จะได้เนี่ยจะได้อย่างเหมาะสมซึ่งก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะเดี๋ยวลองติดตามดูในส่วนนี้เนี่ยเดี๋ยวท่านศาสวัตรก็จะมาคุยให้ฟังนะคะว่ามันน่าสงสัยยังไงนะคะแล้วก็เมื่อเริ่มดำเนินการจริงเนี่ยเริ่มจากมีผู้เช่าในปีแรกเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นย้ำนะคะปีแรกที่ลงทุนมีคนเช่าแค่ หนึ่งถึง สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หลังหลังจากนั้นเนี่ยผ่านไปสองปีก็มีผู้เช่าปัจจุบันเนี่ยตัวเลขที่สำนักงานประกันสังคมรายงานบอกว่ามีคนเข้ามาเช่าใช้ตึกเนี่ยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ดิฉันต้องบอกเลยว่าเป็นตัวเลขที่น่าสงสัยค่ะเป็นตัวเลขที่มีการเบ่งมาแล้วมีการเก็บตัวเลขที่คาดเดาว่าจะมีผู้ใช้ในอนาคตเนี่ยเข้ามารวมอยู่ในตรงนี้ด้วยนะคะซึ่งตัวเลขจริงๆเนี่ยอาจจะต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ประมาณแบบ ยี่สิบเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือว่า ตึกนี้เนี่ยทำกำไรประมาณที่ผ่านมาเนี่ยในปีหกเจ็ดประมาณสี่สิบล้านแต่ค่าบริหารจัดการของตึกเนี่ยรวมกับค่าที่ต้องไปจ้าง กองทุนในการบริหารเนี่ยรวมๆแล้วประมาณห้าสิบล้านนั่นหมายถึงอะไรคะนั่นหมายถึงว่าถ้าทำกิจการด้วยอัตราแบบนี้ต่อไปเนี่ย ติดลบทุกปีนะคะติดลบทุกปีแล้วก็ไม่ต้องไปพูดถึงว่าเอ่อจะกำไรตอนไหนนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
กำลังบอกว่าบริหารให้เจ๊งทุกปีว่างั้น
ก็เรียกว่าได้ว่าสถานการณ์ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะเพราะว่าก็ไม่มีคน
สัตว์
เอ่อสนใจเข้ามาเช่าใช้สักเท่าไหร่นะคะและ เท่ากับว่าไอ้ เจ็ดพัน ล้านที่กองทุนประกันสังคมทุ่มทุ่มลงทุนไปในในตึกตึกนี้เนี่ยก็เอ่อเรียกว่าจะบอกว่าสูญเปล่าหรือว่าเข้าเข้าข่ายจะติดลบก็ได้เนาะ ดังนั้นนะคะ ดิฉันอยากจะชี้ประเด็นว่าตึกแห่งนี้เนี่ยถูกตั้งเป้าแล้วก็จัดทำการประเมินการคาดการณ์เอาไว้เนี่ยอย่างสวยหรูแต่ว่าทุกอย่างที่ปรากฏในปัจจุบันเนี่ยมันต่ำกว่าเป้าหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการคาดการณ์เอาไว้ในตอนที่ทำรายงานในการในการที่ก่อนที่จะซื้อเนี่ยบอกว่าภายในสองปีเนี่ยจะมีคนมาเช่าใช้นะคะประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวเลขจริงๆตอนนี้เนี่ยอย่างที่ดิฉันบอกว่า ตัวเลขตามรายงานคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตัวเลขที่ปรากฏจริงๆที่มีคนมาเช่าใช้เนี่ยอาจจะอยู่ถึง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็แปลว่าไม่ได้เป็นไปตามเรียกว่าไม่ได้เป็นไปตามที่คาดไว้และถ้าสมมติว่าคิดว่าเอ่อมีคนมาเช่าใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่นี่นะคะเอาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะด้วยเรทอัตราปัจจุบันเนี่ยคือดิฉันไม่แน่ใจว่าตัวเลขเท่าไหร่ประมาณ ห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบ ต่อตารางวาหรือตารางเมตรเนี่ยถ้ามีคนมาเช่าใช้นะคะวันนี้เต็มอัตรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ต้องใช้เวลา สามสิบ ปีนะคะกว่าที่จะคืนทุน อันนี้ฉันเอาตัวเลขปัจจุบันตอนนี้ก่อนเนาะท่านต้องใช้เวลา สามสิบ ปีกว่าจะคืนทุนแต่แล้วแน่นอนแหละว่าอ่ะเขาอาจจะบอกว่าเดี๋ยวจะมีการโปรโมทเนาะทำการตลาดนู่นนี่นั่นแล้วก็พอพัฒนาย่านเนี่ยค่าเช่ามันจะเพิ่มมากขึ้นอะไรคือท่านอ้างได้หมดแหละค่ะแต่ว่าถ้าตัวเลขปัจจุบันเนี่ยคือกองทุนประกันสังคมเนี่ยจะเจ๊งในอีก ยี่สิบห้า ปีข้างหน้าแต่ท่านบอกว่าแต่ถ้าเอาตัวเลขปัจจุบันตอนนี้เนี่ย มันจะคืนทุนในอีก สามสิบ ปีคือแปลว่ากองทุนประกันสังคมเนี่ยเจ๊งไปแล้วตึกนี้เนี่ยยังไม่คืนทุนเลยนะคะอาจจะยังไม่คืนทุนเลยฉันขอใช้คำว่าอาจจะแล้วกันนะคะแล้วก็ ดิฉันก็อยากจะตั้งคำถามตัวโตๆค่ะว่ากองทุนประกันสังคมในยุคที่ผ่านมานะที่มีการเซ็นให้ลงทุนในในการลงทุนนอกตลาดแบบนี้เนี่ย ดิฉันคิดว่ามันน่าจะมีปัญหานะคะมีปัญหาในเรื่องของธรรมาภิบาลในการตีความทุกอย่างเอกสารทุกอย่างที่เอ่อเป็นการศึกษาเนี่ยที่พยายามตีความให้มันเข้าข้างว่าจะต้องแบบโอ้โหจะต้องซื้อเพราะว่าผลประกอบการมันสวยหรูเหลือเกินเนี่ยนะคะดิฉันก็ตั้งข้อสงสัยในเรื่องธรรมาภิบาลของเอ่อกองทุนประกันสังคมในการดำเนินงานเนาะ อันนี้นะคะยังไม่นับว่ายังมีคำถามอื่นๆอีกมากมายว่าทำไมกองทุนประกันสังคมเนี่ยถึงตัดสินใจใช้เงิน เจ็ดพัน ล้านในการลงทุนไปในตึกแห่งเดียวเลยนะคะแทนที่จะไปกระจายลงทุนในสินทรัพย์นอกตลาดแบบอื่นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งแบบที่มีคนที่เชี่ยวชาญในการบริหารจัดการอยู่แล้วเพราะว่ากองทุนประกันสังคมเนี่ยคือท่าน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 เป็นหน่วยงานที่ดำเนินการในรูปแบบกรมท่านไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนในการที่จะมาบริหารจัดการตึกหรือว่าบริหารจัดการสินทรัพย์แบบนี้ทำไมท่านถึงตัดสินใจที่จะ ลองทำอะไรแบบนี้ทั้งๆที่มันค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงมากๆนะคะแล้วก็ทำไมถึงตัดสินใจทุ่มเงินกว่า เจ็ดพัน ล้านบาทของผู้ประกันตนเนี่ย ลงทุนในตึกที่มีอัตราการเช่าเริ่มต้นเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นะคะอันนี้มันน่าสงสัยมากๆและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยดิฉันจะขอขีดไฮไลท์นะคะตรงนี้ ตึกสกายไนน์เนี่ยคือชื่อเดิมเนี่ยตอนที่ถูกทิ้งร้างเนี่ยชื่อว่าตึก ไอ ซี อี นะคะ ไอ โซ ชื่อเดียวกับดิฉันเลยในช่วงต้มยำกุ้งเนี่ยเอ่อที่มีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วจนมาถึงช่วงที่เป็นในช่วงโควิดแล้วมีการประเมินมูลค่าประเมินราคาเนี่ยในช่วงโควิดนะมีการประเมินมูลค่าของตึกนี้เนี่ย หยกๆเลยไม่กี่ปีที่ผ่านมาอยู่ที่ สามพัน ล้าน ทำไมกองทุนประกันสังคมถึงยอมจ่ายเงินในราคา เจ็ดพัน ล้าน เพื่อซื้อของในราคา สามพัน ล้าน ทุกท่านคะ ทุกๆหนึ่งล้านบาททุกๆหนึ่งล้านบาทที่กองทุนประกันสังคมประหยัดได้และถ้าท่านลงทุนหนึ่งล้านบาทนี้ให้ได้ผลตอบแทน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปอีกสามสิบปีเนี่ย มันจะงอกขึ้นมาเป็นเงิน สี่จุดสามสอง ล้านบาท ท่านคิดดูว่าถ้าท่านประหยัดได้นะคะ สี่พัน ล้านเอาแค่ท่านซื้อในราคาที่มันควรจะเป็นน่ะ ถ้าลองคูณสี่ไปว่าในอีกสามสิบปีเนี่ยเราจะมีเงินเข้ากองทุนเท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้นะคะอันนี้คือค่าเสียโอกาสที่เกิดขึ้นของผู้ประกันตน ดิฉันก็อยากจะชวนนะสื่อมวลชนดิฉันเข้าใจว่าหลายคนเนี่ยเก่งกว่าโคนันนะคะอยากให้ท่านลองนะคะไปคุยประวัติของตึกนี้ดูว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยมือแรกเนี่ยใครเป็นเจ้าของและมือถัดมาใครเป็นเจ้าของและมือถัดถัดมาอีกเนี่ยมีชื่อของใครปรากฏอยู่บ้างมีชื่อนักการเมืองพรรคไหนบ้างหรือไม่นะคะหรือว่าเอ่อเป็นนักการเมืองที่อยู่ในพรรคที่เกี่ยวข้องกับ พรรคที่อยู่ในป่า นะคะ